สวัสดีครับ คลิปของ oatonline นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปข่าวสารนะครับ เอามาจาก Blockdit นะครับ แล้วก็ Marketing นะครับ ก็คือข่าวเจฟ เบโซสนะครับ ประกาศลงจากตำแหน่ง CEO ของ Amazon เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ลาออกอะไรนะฮะเขาก็ยังถือหุ้นอยู่ครับ แล้วก็จะเข้ารับประธานตำแหน่งประธานบอร์ดนะครับ Executive Chairman คือยังถือหุ้นตามปกติ คืออยากไปทำอย่างอื่นมากกว่าครับ ก็คือไม่มีอะไรอย่าตกใจนะ บางคนแบบเห็นหัวข่าวแล้วตกใจนะครับ ตอนนี้ก็ให้มือขวานะครับแอนดี้เจสซี่นะครับ นี่ขึ้นเป็น CEO ก็คือขึ้นไปบริหาร Amazon แค่นั้นเอง ส่วนตัวเขาถือหุ้นรับเงินและไปทำงานอย่างอื่นนะครับ นี่ก็มีโปรเจกต์อื่นที่เขาสนใจไปต่อนะครับ อยากไปทำอย่างอื่น หรืออยากมีเวลาพักผ่อนจากการเป็นประธาน Amazon แค่นั้นเอง แต่ก็ยังถือหุ้น Amazon อยู่ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ยังเป็นก็คือเป็นยังเป็น chairman อยู่แหละ ก็คือไม่มีผลอะไรมากมายเท่าไหร่ แต่ว่านั่นแหละ ก็คือไม่ต้องมานั่งจดจ่อกับ Amazon แล้วเขาจะกระโดดไปทำอย่างอื่น ซึ่งผมดูแล้วว่ายังไง Amazon เนี่ย ก็คือมันก็คือมีแนวทางของมันเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดินทางมา 27 ปี แล้วก็เป็นเว็บไซต์อันดับหนึ่งนะครับ ที่ขายของดีที่สุดในสหรัฐอเมริกานะครับ ก็เป็นข่าวสารนะครับ ก็ขอบคุณ Marketing นะฮะ แล้วก็ Blockdit นะครับสำหรับข่าวสารที่ผมเอามาแชร์ในช่องของผมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ